ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เชิญชวนมาทาน เย็นตาโฟหรือว่าก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับนายอ้วนเย็นตาโฟ หมูบะเต็งนะครับผมมาจากเสาชิงช้าเลยนะครับตอนนี้ก็มาเปิด บริการที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับใกล้ๆบ้านนะครับไม่ต้องไปไกลถึงเสาชิงช้าแล้วนะครับใครที่อยู่ใกล้ๆก็มาได้เลยนะครับ นี่ครับไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบนะครับที่สรรหา มาด้วยคุณภาพทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นกุ้งนะครับที่ขึ้นชื่อนะครับลูกชิ้นกุ้งทอดนะครับแล้วก็หมูบะเต็งนะครับคำว่าหมูบะเต็งก็ ทำมาจากอากงของ หลานๆนะครับที่มา เขาเรียกว่ามาขายต่อนะครับสู่รุ่นสู่หลานเลยนะครับ ครับลูกชิ้นปลาลูกชิ้นกุ้งคือกล้วยนะครับ อร่อยเด็ดมากๆเลยครับก็เชิญชวนทานกันนะครับไม่ว่าจะสั่งทาง LINE MAN นะครับ Pick Up นะครับ หรือว่าโรบินฮูดอะไรได้เลยนะครับ โทรสั่งกันได้นะครับวัตถุดิบคุณภาพทั้งนั้นนะครับน้ำซุปอร่อยเด็ดนะครับไม่ว่าจะเป็นชุด
เอา
เล็กชุดใหญ่หรือว่าชุดหลายคนนะครับผมสั่งก็จะเป็นชุดเย็นตาโฟเซ
บะหมี่ครับ
มีเหมือนกันเนาะ
ตหนึ่งนะครับชุดละ125 บาทนะครับชามเบ้อเร่อเลยครับแล้วก็จะมีถ้วยเล็กๆเป็นเกี๊ยวแล้วก็เกี๊ยวกุ้งให้ด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็มีน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ ก็นี่ครับน้ำซุปนะครับขายดิบขายดีนะครับก็เหลือแค่นี้นะครับเดี๋ยวก็เติมไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวพนักงานก็จะตักที่เดือดแล้วนะครับลงมาเติมในจุดนี้นะครับ โอเคครับก็ต่อคิวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นจานชามของทางห้างเดอะมอลล์ก็ จะใหม่นะครับช่วงนี้นะครับใหม่เอี่ยมสะอาดนะครับ
เซตนี้ครับกี่เซต
ก็ของเซ็ตเลยใช่ไหม
นี่ครับชามเบ้อเร่อนะครับพนักงานกำลังตักใส่ชามอยู่นะครับ
สองครับสองเซต เย็นตาโฟลงเรือแล้วนี่ พี่เส้นอะไร
เส้นเหลือง
นี่ครับอร่อยอร่อยนะครับอร่อยเด็ดเลยนะครับเพื่อนๆครับ ก็พนักงานบอกว่าถ่ายได้เลยครับพี่นะครับ ครับถ่ายได้เลยนะครับช่วยโปรโมทให้นะครับต้อมก็เลยมารีวิวนะครับผม ให้เพื่อนๆที่อยู่ใกล้เคียงหรือว่าอยากทานเย็นตาโฟนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำซอสแดงที่เข้มข้นนะครับ นี่ครับเครื่องปรุงและวัตถุดิบทุกอย่างนะครับเต็มชามเลยนะครับผม ครับตำนาน50 ปีนะครับจากรุ่นอากงสู่รุ่นลูกรุ่นหลานนะครับ ก็ ไม่ต้องไปไกลนะครับไม่ต้องไปไกลนะครับใครที่อยู่ย่านนี้ก็มาได้เลยนะครับเดอะมอลล์บางกะปิ ชั้น G นะครับผม เรียกว่าอร่อยเด็ดเลยครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวจะนี่ครับสั่งมาแล้วครับ2ชุดนะครับชุดละ125 บาทนะครับคุ้มมากเลยนะครับ ครับลองมาทานกันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮือกล้วยนะครับลูกชิ้นกุ้งลูกชิ้นปลาแล้วก็น้ำจิ้มเด็ดเลยนะครับ ครับวันหลังต้องไปใหม่แล้วนะครับ ไปซ้ำรอยเดิมนะครับ ครับสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามต้อม
ครับเชิญชวนเลย
ชาแนล53นะครับ